ผมรักเธอผมรักเธอ
มีอะไรน่ากินเหรอ
คงไม่อ้วนหรอกนะ
ไม่หรอกมันแค่คิว
ขอนิดนึงค่ะครู
โทรศัพท์จะอยู่ไหนอะพี่ต้น
แถวนั้นอะ
ไม่แค่บอกเขาบอกว่าให้ฝากอะไรเฉยๆไม่มีอะไร
พี่
พี่หลุยยังหล่ออ่ะเฮ้ยหล่อมากอ่ะฉันกอดสองที
ช่วยตี
ใครเอาโทรศัพท์ฉันไปอ่ะ
พี่หลุยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ลอง
พี่หลุยแซ่บเวอร์
หอมมากจริง
หนูไม่อาบน้ำอะค่ะวันเนี้ย
เอาพี่ถ่ายรูปให้หน่อยดิพี่
เฮ้ยคือเราชอบสองคนนี้มากอ่ะ
พี่หลุยแซ่บเวอร์
ฉันบอกว่าถ้าอยากเล่น
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
เพื่อนหน่อย
จริงเหรอ
หนึ่งก้อน
ต้นมา
แซ่บเวอร์
ไม่
หนูเมฆบ้ามา
เก่งไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องค้างกล้องค้างแป๊บนึง
เก่งไหมนะ
ทำอะไร
แป๊บนึงกล้องค้าง
เก่งไหมนะ
แกตัวหนักอ่ะเจมส์
หนึ่ง
สองสาม
เอาเห็นขาด้วยเห็นขาด้วยเห็นขาด้วย พี่ Tao อยากฟังอ่ะ ร้องเพลงอะไรกันดี
อิ่มอุ่น
ขอบ
หรือว่าแม่เพลงแม่ของพี่เต้แต่มันร้องเพลงจำเนื้อได้บ้างอะ
เดี๋ยวพี่ไปคิดก่อน